สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร พระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ยอดเงินถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สองจุดหก ล้านบาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงศึกษาธิการ นำไปถวายพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาส พักอยู่กับที่ในฤดูฝนตลอดเวลาสามเดือน ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร พระอารามหลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการสำนัก ศึกษาธิการภาค ศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศ ตลอดจนคณะผู้บริหารข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการและประชาชน เข้าร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน และปวารณาถวายจตุปัจจัย เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบทุนการศึกษาแก่โรงเรียนพระปริยัติธรรม สามัคคีวิทยาทาน โรงเรียนเมตตาศึกษา โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และโรงเรียนสันกำแพง สถานศึกษาละ หนึ่งหมื่น บาท รวม สี่หมื่น บาทและมีผู้มีจิตกุศลร่วมถวายจตุปัจจัย บำรุงและบูรณะพระอารามทำบุญกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบสาม สตางค์ค่ะ